วันนี้ผมอยู่กับโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าทรงพลังถึง สอง มอเตอร์กับ Pro Series โต๊ะปรับระดับไฟฟ้าหนึ่งในไอเทมจาก AMO DESIGN นะผมโต๊ะรุ่นนี้ทรงพลังถึง สอง มอเตอร์เลยนะ มีทั้ง สอง สี สอง ขนาดเพื่อนๆได้เลือกไม่ว่าจะเป็นสีดำที่วางอยู่ตรงนี้ หรือจะเป็นสีไม้วอลนัทวินเทจขนาดก็มีให้เลือกถึงสองขนาดนะผมจะเป็นหน้ายาว หนึ่งร้อยสี่สิบ กว้าง เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็อีกขนาดหนึ่งคือ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนใหญ่ๆบึ้มๆเลย หน้ากว้างเนี่ย เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะผมปรับความสูง สอง มอเตอร์ทรงพลังมากๆนะผมตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง เซนถึง หนึ่งร้อยสิบหกเซนติเมตรเรียกได้ว่าทรงพลังสุดๆ ถ้าถามถึงความแข็งแรงของโต๊ะนี้ผมบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆ ตอน test เนี่ยนั่งกัน สอง คนน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ โล เอาขึ้นเอาลงเนี่ยสบายเพราะว่าหน้าโต๊ะเนี่ยหนาถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรอันนี้ผมนั่งคนเดียวประมาณ เก้าสิบ นะ ไม่มีแอนไม่มีงอเลยสักนิด ขาทั้ง สี่ มุมเนี่ยเป็น carbon steel หนาๆแข็งแรงมากๆ แล้วก็มีคานยึดรับทั้ง สี่ ด้าน มาพร้อมที่วางแก้วน้ำที่แขวนหูฟังไม่มีโยกเยกแน่นอน นอกจากนี้ยังมีแผ่นรองเมาส์ขนาดมหึมาแบบนี้แถมให้อีกด้วยนะ ขนาดเนี่ยจะอยู่ เจ็ดสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะผมเย็บเก็บข้างมาให้เรียบร้อย มาถึงราคากันบ้างเพื่อนๆอย่าตกใจนะ เพราะว่าขนาดเริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ เซนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น อย่าลืมนะมันสองมอเตอร์แข็งแรงมากๆโต๊ะรุ่นนี้จาก AMO DESIGN ผมเป็นแบรนด์ในเครือที่แยกมาทีหนึ่งเพื่อเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านไว้ตั้งแต่พื้นผนังเพดานโต๊ะเก้าอี้ห้องนอนห้องน้ำทั้งหมดภายในบ้านแบรนด์นี้มีอีกเยอะแยะมากมายฝากติดตามไว้ด้วย แล้วผมขอฝากไว้ด้วยผมกับโต๊ะรุ่น Pro Series อย่าลืมติดตามกันนะผมเพราะว่าคลิปหน้าไอเทมจะเป็นอะไรเด็ดๆโดนๆแค่ไหนฝากติดตามด้วยผมที่ช่อง Neolution Esport วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ